สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการชน
ชนทุกปัญหากับสามารถนะครับ
ทุกปัญหากับสามารถนะครับทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับพบกับเรา2คนนะครับช่วงเวลา 19:30 น.ถึง 21 น.โดยประมาณนะครับรายการนี้สืบต่อปณิธานของคุณสามารถสัพพจน์ที่จะให้เวทีแสดงความคิดเห็นเวทีสาธารณะครับเป็นแหล่งระดมความคิดเห็นหาแนวทางในการคลี่คลายแก้ไขปัญหาหาทางออกให้กับปมร้อนที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรานะครับ
ครับเป็นเวทีที่เปิดให้กับทุกฝากฝั่งนะไม่เลือกสีเลือกค่ายเพียงแต่ว่าแสดง <coughs> ถ้อยคำที่มีเหตุมีผลนะครับแล้วก็เราก็เปิดโอกาสให้ทุกฝากฝั่งนะเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
วันนี้เราก็มีประเด็นร้อนๆนะ <coughs> ต้องบอกว่า <coughs> ถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยคนที่
ร้อนเลยร้อนจริงๆฮะ
ถูกเอ่ยชื่อในคลิปนี่จะต้องแหม่ หวาดผวาหรือออกสั่นขวัญแขวงพอสมควรนะครับเพราะว่า
ครับ เป็นผมนี่กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยคุณสมพรนะ
มีชายฉกรรจ์นะชายฉกรรจ์3คนออกมาถืออาก้าขนาดนี้นะแล้วบอกว่านี่คุณคือคนที่ทำร้ายพี่น้องของเราเราจะตามแก้แค้นคุณนะครับท่านผู้ชมพูดถึงตรงนี้คงจะรู้แล้วนะเป็นเรื่องอะไรนะครับ
ครับ ครับ
ก็ว่าด้วยคลิปที่เผยแพร่มาเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะครับซึ่งล่าสุดทาง ICC บอกว่าทาง YouTube เป็นคน drop ไปเองนะ เป็นคนบล็อกไปเองเพราะว่าเป็นเรื่องของการก่อการร้ายนะครับ มีคน3คนนะครับนะ ออกมาถือปืนนะครับภาพหนึ่งเป็นผู้ภาษาอาหรับภาพหนึ่งก็บรรยายเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็พยายามทำท่าทำทางนะครับ
มี2เวอร์ชันฮะ
เขาบอกก็เป็นแกนนำกลุ่มอัลกออิดะนะกลุ่มไหนอย่างไร ไม่มีใครทราบนะยังไม่มีข้อมูลออกมาที่ชัดเจนนะครับนะบางสายงานบอกว่านี่เป็นหัวหน้าในอิรักนะทำงานไม่เคยพลาดอะไรประมาณนี้แต่ว่าดูผมดูหน้าตาแล้วก็คล้ายๆนะแต่ว่าไม่เหมือนกันทีเดียวนะครับในคลิปนะครูเอาชีวิตพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับว่าเนี่ยเคยทำร้ายพี่น้องในกรณีของกรือเซะตากใบเมื่อปี
ครับ
2547 นะครับเพราะฉะนั้นเราจะตามล้างแค้นคุณอะไรประมาณนี้นะเป็นเสียงจากคลิปนะครับนะก็เลยจะถามท่านผู้ชมนะอัลกออิดะขู่เอาชีวิตพันตำรวจโททักษิณของจริงหรือว่ากลบข่าวแก้รัฐธรรมนูญหรือปลองดองอะไรประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่
ครับเพราะวันที่มีการโพสต์ขึ้นผ่านทาง YouTube นะครับเป็นวันเดียวกับที่มีการจัดงานฉลองวันคล้ายวันเกิด
26 กรกฎาคมนะฮะ
ของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะนี่มันมีการเผยแพร่ออกมาเพราะว่าปม มีประเด็นเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองหรือไม่เพราะฟังจากพลโทภราดรพัฒนถาบุตรซึ่งสักครู่หนึ่งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราจะคุยกับท่านอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
ก็บอกว่าเป็นความร่วมมือของคนภายในประเทศกับต่างประเทศนะฮะร่วมมือกันทำคลิปนี้ออกมาขณะที่ผู้สื่อข่าว ท้องถิ่นเนี่ยนะครับบางคนซึ่งเชี่ยวชาญในการศึกษาดูคลิปของอัลกออิดะก็ออกมาตั้งข้อสังเกตบอกว่ามันช่างต่างกันโดยสิ้นเชิงกับคลิปที่มาจากกลุ่มอัลกออิดะหรือว่าอัลกออิดะเพราะว่าส่วนใหญ่ชุดที่ใส่เนี่ยจะเป็นชุดสีดำ
ครับ ชุดสีดำนั้นชุดทหารเป็นชุดพรางนะจะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ฉากหลังก็จะเป็นป่าภูเขาหรืออะไรนี่นะแต่ว่าฉากหลังในคลิปล่าสุดนี่นะเป็นฉากที่
หรือเป็น ชุดพรางนะฮะ ครับ ครับ
อาจจะถ่ายที่ไหนก็ไม่ทราบแต่ว่าก็เอาผ้ามาปิดไว้นะก็ไม่เนียนเท่าไหร่นะครับคือข้างหลังเราไม่รู้อาจจะเป็น หินอ่อนอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะถ่ายที่กำแพงที่ไหนสักแห่งหนึ่งประมาณนี้นะครับอาจจะเป็นหินอ่อน
ครับ ก็เลยเอาม่าน
ก็เลยเอาม่านมากั้นนะครับเอามากั้น
มากั้นเอาไว้นะครับและที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าแม่ปกติคลิปของอัลกออิดะหรืออัลไกด้าเนี่ยเวลาจะเผยแพร่เขาจะบอกว่าจะเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ของอัลจาซีรา
อันจาซีราหรือว่าในคลิปเครือข่ายนั่นแหละนะ
แต่ว่าอันนี้แปลกฮะไปขึ้น YouTube เลยฮะ
ครับ
<laughs> ก็เลยตั้งข้อสังเกตนะครับว่าตกลงมันของจริงหรือของปลอม
มันก็คล้ายๆกันที่ คือถ้าฟังทางพลโทภราดรเองก็พยายามโยงบอกว่านี่อาจจะเข้าข่ายเรื่องของความพยายามที่จะลบหรือว่าไป เบียดบังหรือว่าไปที่จะไม่มีการพูดคุยคือโยงไปถึงปัญหาทางภาคใต้แล้วพยายามที่จะบอกว่าคลิปนี้น่าจะมาจากทางมาเลเซียอะไรประมาณนี้นะครับนะ
ครับ ครับ คือเขาไปดูไงว่าชื่อของคนที่นำคลิปนี้เรามาโพสต์ไว้เนี่ยครับก็คือเขาใช้ชื่อนะครับว่ามันโซอาเมดแล้วก็โวโวฮะ
ครับ ครับ
นี่ฮะ นี่เป็นหนึ่งในสองคลิปนะครับเป็นเวอร์ชั่นแรกนะฮะ
เห็นไหมฮะ ข้างหลังนี่จะดูข้างหลังเป็นฉากอันนี้เป็นฉากที่พูดภาษาอาหรับนะซึ่งคนที่ฟังภาษาอาหรับออกก็บอกว่าพูดไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะ
ครับนี่ฮะ
แล้วก็ปิดหน้าปิดตานะมีปืนตอนแรกถือปืนอยู่คนเดียว
ครับ
นะครับเพราะว่าเป็นคลิปภาคภาษาอังกฤษนี่นะคนกลางนี่ก็จะถอดนี่ฮะถอดออกนะครับ
ถอดแล้วใช่ไหมฮะ
ถอดผ้าออก
คนเดียวกันใช่ไหมฮะ
คนเดียวกันนะถอดผ้าออกแล้วก็เนี่ยปืนมาสามกระบอกเลยทีนี้ฮะ
ครับ
ฉากเดียวกัน
ครับ
นะครับให้ทำไมไม่ถ่ายให้มันเป็นช็อตเดียวกันอะไรก็ไม่ทราบนะ นี่ฮะแต่ว่าคนซ้ายคนขวานี่ดูเหมือนจะปิดหน้าแน่นเลยทีเดียวนะฮะ
ครับนี่ฮะนี่แหละคลิปนี้แหละ
เนี่ย คนกลางนี่ก็มองว่าเป็นหัวหน้าทีมอิรักเป็นหัวหน้าทีมเกาะอันดอยดะในอิรักนะแต่ว่าดูแล้วไม่ค่อยจะเหมือนสักเท่าไหร่นะ
อ๋อเหรอฮะ คือบางทีผมว่าหน้าคล้ายๆกันหมดผมแยกแยะไม่ค่อยจะออกสักเท่าไหร่ฮะเอาเป็นว่าเราเอาเรื่องคลิปนี้แหละซึ่งวันนี้เนี่ยมีการพูดกันเยอะนะครับทั้งในส่วนของตำรวจทั้งสมช.ทั้งฝ่ายการเมืองนะฮะ
ครับ
ก็พูดถึงเรื่องคลิปนี้เราก็เลยถามท่านผู้ชมนะครับอย่างที่คุณสุพรเรียนไปเมื่อสักครู่ฮะ
ของจริงหรือกรอบข่าวอะไรสักอย่างนี่นะ
ของจริงหรือกลบข่าวฮะเอาเป็นว่า
อาจจะฝ่ายถ้าเป็นของปลอมนี่ปลอมเป็นนางกอยด่านฝ่ายไหนทำ
ครับ
นะครับโพสต์ของฝากฝั่งฝ่ายรัฐบาลวันนี้เป็นฝีมือ ร่วมกับฝ่ายต่อต้าน
ครับ
ร่วมมือกับฝ่ายต่อต้านในประเทศไทยนี่แหละทำคลิปนี้ขึ้นมาแต่ฝ่ายหนึ่งบอกไอ้นี่เป็น
ครับ อาจารย์ศรีสมภพจิตพิรมศรีเนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตนะครับบอกว่านี่เดี๋ยวต้องรอดูว่าทางอัลกออิดะหรืออัลไกด้าเนี่ยจะออกมาแถลง
ครับ
<laughs> ปฏิเสธหรือว่าแถลงยอมรับอะไรหรือเปล่าเพราะถูกพาดพิงถึงนะฮะ
ครับไปดูฟังความคิดเห็นนะครับเรื่องนี้กันสักนิดหนึ่งนะอย่างเช่นคุณอาซิตเบนหาวันประธานสภาที่ปรึกษาการบริหารและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับของสบตนี่นะซึ่งก็บอกว่าซึ่งเป็นหนึ่งในตัวแทนที่ไป
ครับ
ร่วมทีมเจรจานะครับกับ
ร่วมเวที พูดคุยสันติภาพฮะ
พลโทภราดรนี่นะครับบอกว่าการที่มีการเผยแพร่คลิปขู่เอาชีวิตพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนี่นะ2 นาที 45 วินาทีนะครับ เขาบอกว่าสิ่งปรากฏอยากจะสะท้อนถึงความรู้สึกที่ไปถึงผู้เกี่ยวข้องและผู้อยู่เบื้องหลังการกระทำถือว่าเป็นการทำที่ไม่ต่างจากการชักศึกเข้าบ้านเพราะปัญหา
الآن وقته لدفع
ความไม่สงบที่ทับซ้อนกับปมเงื่อนที่มากมายในพื้นที่และหลายฝ่ายพยายามสางปมและหา
كنت قد قتل المسلمين بها 78 الإخوة في ساكن
ทางสร้างสันติสุขแต่กลับมีใครบางคนเอาสิ่งที่
لأي جنوب تايلاند.
เสมือน เชื้อไฟเติม
كنت من أجل الهجوم على مسجد إندونيسيا في تايلاند
เข้าไป ในบ้านเรา ยิ่งทำให้สถานการณ์ยุ่ง ยาก
في إبريل
เพิ่มมากขึ้นนะนี่มุมมองของอาจารย์อาซิตเบนหาวันนี่น่าจะมองว่านี่เป็นคนในประเทศไทยสร้าง
وقتل المسلمين الإبرية. الآن كنت لا تزال
ครับ
تنفيذ سياسة الشر الخاصة
คลิปนี้ขึ้นมานะ ไม่รู้ว่าคลิปที่ปรากฏนั้นเป็นของจริงหรือของปลอมแต่ส่วนตัวเชื่อว่า
بك على المسلمين
มีผู้อยู่เบื้องหลังแน่นอนนะ
في جنوب تايلاند
ครับ
ที่สำคัญการกระทำในลักษณะเช่นนี้ไม่ว่าจะเป็นการหวังผลอะไรแต่ขอบอกว่าไม่เป็นผลดีต่อบ้านเมืองนะโดย
مع الحرسة الحميلة الخاصة التي تديرها أختك.
ครับ
เฉพาะในพื้นที่
تستطيع أن تراقي
จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ กำลังก้าวเดินไปสู่
تراك الموت ورائي من الآن،
สันติภาพนี่นะครับ
ครับทางพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกรองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลความมั่นคงดูแล
ونحن نعلمكم بأننا سوف
สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
نحاول
ก็บอกว่า
أن يقتلك في
ล่าสุดพอจะ สรุปและประเมินได้ว่า
أي وقت
เป็นการกระทำของกลุ่มที่มีความเห็นต่างทางการเมืองกับ
في أي مكان في العالم.
ทางรัฐบาล
لم تكن آمنة بعد الآن،
เนื้อหาในคลิปไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงเป็นการสร้างสถานการณ์ขึ้นมา
وسوف أقتلك
ร่วมกันระหว่าง คนภายในประเทศกับต่างประเทศนะครับคลิปดังกล่าวมีการปล่อยออกมาจากต่างประเทศเพื่อให้เราจับได้ยากนะฮะ
من أجل الانتقام. لدينا الموصلي والإخوة والإخوان برضو.
ครับ
ผู้สื่อข่าวก็เลยพยายามถามว่ารายงาน บอกว่าผู้ปล่อยคลิปเนี่ยเป็นชาวมาเลเซียที่คัดค้านการพูดคุยสันติภาพระหว่างไทยกับกลุ่ม
أيضا كل الأمة مسلم في هذا العالم
BRN หรือเปล่าพลตำรวจเอกประชาบอ
لتذكر لك
กว่าเท่าที่ทราบไม่ใช่กลุ่มมาเลเซีย
وقتلك في أي مكان.
เป็นอีกประเทศหนึ่งแต่
الله أكبر.
ขอสงวนไม่เอ่ยชื่อ
الله أكبر. الله أكبر.
แต่ไม่ใช่มาเลเซียแน่นอน
الله أكبر.
เมื่อถามว่าขณะที่ทางอัลกออิดะได้มีการออกปฏิเสธห รือตอบรับหรือยัง
Shinawatra, your time is over.
พลตำรวจเอกประชาบอกว่า
Whatever you have done with our Muslims brothers and sisters in South Thailand, now
เราอยู่ระหว่างการ ประสานกันในทาง ลับกับหน่วยข่าว อยู่ผู้สื่อข่าวก็ พยายามถามบอกอ๋อ
it is time to pay.
ถ้าแกประสานกับอัน
นี่ประสานกับทางอัลกออิ
You have killed our
กอยดา
ดะได้เหรอทางพลตำรวจเอกประชาบอกไม่ใช่เป็นการ
28 Muslims brothers in Hat Yai, South Thailand.
ประสานกับหน่วยงานด้านการข่าวซึ่ง
In your other attack on Karasi Mosque
วงใน เนี่ยเข้ามาบอกว่าประสาน กับทาง CIA นะฮะของ
in Thailand in April
ครับ
สหรัฐอเมริกานะครับ
2004 and killed 28 innocent Muslims.
ซึ่งทาง ตำรวจเทคโนโลยีของเราบอกว่านี่ต้องประสานไป
And now you still implementing your evil policy on Muslims
ทางสหรัฐนะเพื่อให้ดูคลิปชิ้น นี้ว่าเป็น
ครับ
ของจริงอะไรอย่างไรเพราะบอก
in South Thailand with
ไม่ใช่เป็นการ
ครับ
your puppet
ตัดต่อนะ
นี่
ครับ
government run by your sister.
ก็เลยไม่รู้ของจริงของปลอมแต่คน ซ้ายสุดเนี่ยนะครับ
You can see the death scar behind me.
ผมว่าแววตาเหมือน คุณสมพรเลยนะ
From now, we inform you
ครับ <laughs> ซ้ายสุดเนี่ย นะผมสังเกต
that we will try to kill you
มาหลายรอบแล้วนะ
แต่ดูนิ้วมงนิ้วมือไม่ใช่นะ
anytime, anywhere in the world.
นี่ฮะนี่ฮะไม่รู้ ของจริงหรือของปลอมไม่รู้แล้วครับ
You are not safe anymore.
นี่อัน นี้ภาคภาษาอังกฤษนี่แก
We will kill you in order to take revenge for
ทำท่าอย่างเดียวนะแกไม่พูดนะชี้นู่น ชี้นี่ชี้เบชี้บายอยู่
our Muslims brothers and
Sister. We also request all the Muslim nation in
นะ
this world
กลับมาเรื่องอื่นๆกันบ้างนะครับ
to remember.
ครับ
ก็ล่าสุด
ไปดูเรื่องน้ำมัน
การเมืองนิดนึงไหมการเมืองนิดๆนะจบนะ
การเมืองก็ได้ฮะเชิญฮะ
สั้นๆนะครับเพราะว่าหลายฝ่ายตอนนี้ก็เริ่มเป่านกหวีดกันแล้วนะวันก่อนพรรคประชาธิปัตย์เองนี่เดินสายนะครับปราศัยเปิดเวทีความจริงนะ
ครับ
หลังจากที่
ที่สวนเบญจสิรินะฮะ
คุณสุเทพ เทือกสุบรรณนี่พูดค่อนข้างที่จะเยอะเรื่องน้ำมันเอาไว้นิดนึงนะครับ มาเรื่องการเมืองนิดนึงให้จบนะการเมืองจะได้ไปสู่ข่าวน้ำมันทีเดียวนะครับนะ
ครับ
ก็นะครับประชาธิปัตย์นี่นัดชุมนุมยังไม่นัดนะเพียงแต่ว่าบอกว่าปอนกหวีดเดี๋ยวให้แพ็กกระเป๋าแล้วนี่ภาคใต้บอกให้แพ็กกระเป๋าคุณสาธิตวงศ์หนองเตยนะครับแล้วก็31นี่ก็จะมีการปราศัยที่เขตดอนเมืองนะครับนะแล้วก็เพื่อที่จะรับวันที่1นะประชาธิปัตย์ตั้งข้อสังเกตบอกว่าอาจจะมีการที่จะงดเว้นการใช้ข้อบังคับการประชุมอาจจะเลื่อนนะครับร่างกฎหมายพรบปรองดอง
ครับ นิรโทษกรรมของวรชัยเหมะครับมาเป็นวันที่1สิงหาคมแต่ที่จะเป็นวันที่7ก็เรียกว่าสับขาหลอกแต่ว่าฟังจากคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ฟังจากคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณฟังจากแกนนำในเพื่อไทยเนี่ยดูเหมือนจะประสานเสียงนะครับบอกว่าไม่มีฮะจะมีการประชุมกันในวันที่7สิงหาคมแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยหลายต่อหลายฝ่ายก็พยายามที่จะหาทางนะครับในการที่จะรับมือเผื่อมีกลุ่มออกมาคัดค้านกลุ่มที่ออกมาสนับสนุนเมื่อวานนี้ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ซ้อมนะฮะซ้อมรับมือม็อบนะฮะ
ออกมานะครับนะ ครับ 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 รู้สึกจะเต็มลานพระบรมรูปลงมาเลยนะม็อบจะมากกว่าประชาชนได้อีกนะ
ก็เมื่อวานนี้ก็ ครับก็ซ้อมใหญ่เลยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามวันนี้ปรากฏว่ามีคนไปจองที่หน้ารัฐสภาไว้เรียบร้อยแล้วฮะกวป.
ครับ ครับเนี่ยกลุ่มกวป.กลุ่มเดิม
ไปตั้งเต็นท์นะครับทั้งบริเวณฝั่งรัฐสภาแล้วก็ไปยึดพื้นที่บริเวณฝั่งเขาดินฮะ
ครับ
ยึดไว้ทั้งสองฝั่งเรียบร้อยเป็น ยุทธศาสตร์สำคัญเลยนะครับว่าอยู่ด้านหน้าของอาคารรัฐสภาพอดีฮะ
ก็ผมก็พูดให้ท่านผู้ชมฟังเลยนะว่าใครยึดพื้นที่ได้ก่อนนี่ก็มีโอกาสสูงนะแต่ว่าก็มวลชนอื่นไม่ใช่จะยึดไม่ได้นะเพราะว่ายังมีแยกการเรือนนะครับยังมีแยกการเรือนยังมีลานพระบรมรูปทรงม้าอีกนะปิดล้อมไปหลายรอบทีเดียวทั้งแดงก็ออกไม่ได้ทั้งสสก็ออกไม่ได้นะทีนี้ก็จะลำบากนะครับนะนี่กบวไปแล้วนะครับก็รอดูนะว่ากลุ่มไทยสปริงเองนะทางพลตำรวจเอกวสิษฐ์เดชกุญชรก็บอกว่านี่จะไม่อยู่ในเว็บไซต์ต่อไปแล้วจะออกไปกลางแจ้งแล้วเหมือนกันนะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ประกาศชุมนุมค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับประชาธิปัตย์31นี้เขาก็จะ ชุมนุมใหญ่นะครับนั้น
ครับ
วันที่4ดูว่า ทางสมัชอะไรนะทางเสนาธิการ
เสนาธิการ
กองทัพประชาชน
กองทัพประชาชนฮะ
นี่ฮะ
ยังไม่บอกสถานที่ที่จะมีการนัดเจอกันนะครับไม่รู้แกจะไปชุมนุมที่ไหน
ชุมนุม วันที่ 4 นะ
แต่ว่าในรัฐสภาเตรียมการยังไงวันนี้คุณ วิสุทธิ์ชัยนรุณนะครับรองประธานสภาผู้แทนคนที่2เนี่ยนะครับก็บอกว่าตอนนี้ฮะจะเข้มเลยเรื่องในการดูแลรักษาความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจเข้มรถทุกคันเอ็กซเรย์กระเป๋าทุกใบ รัฐมนตรีสสข้าราชการและทุกคนรวมถึงห้ามพกอาวุธโดยเด็ดขาดในอาคารรัฐสภานะครับ
ครับ
ใช้กำลังเนี่ย600บวก100นะครับ600ก็คือตำรวจ4กองร้อย600นายกับตำรวจรัฐสภาอีก100นายรวมเป็น700นี่ยังไม่นับรวมข้างนอกฮะข้างนอกอาจจะมีอีกส่วนหนึ่งของกองบัญชาการตำรวจนครบาล
นครบาลนะ
ที่สำคัญคุณวิสุทธ์บอกอย่างนี้บอกว่าได้เตรียมบันไดเอาไว้ให้กับสมาชิก <laughs> เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งสมาชิกรัฐสภาทั้งข้าราชการและสื่อมวลชนไม่ต้องเป็นห่วงครับรองประธานเตรียมบันได
ครับ บันไดไว้เรียบร้อย
ไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โหเนี่ย
ถึงขนาดไม่ต้องสร้างบันไดเลื่อนนะ
ครับนี่ฮะ
บัน <laughs> ไดลิงก็พอแล้วนะครับ
นี่ฮะ
ไปดูเรื่องที่มีผลกระทบอย่างมากตอนนี้นี่นะครับนะภาคเหนือตอนนี้ก็มีเรื่องของน้ำท่วมนะแต่ว่าที่ชายฝั่งทะเลฝั่งตะวันออกตอนนี้นี่นะครับนะจากผลพวงที่ทางปตท.เองนะทำน้ำมันรั่วเนี่ยนะก็กระทบต่อแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งนะครับตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้นะฟังแล้วก็บอกว่าเพราะว่าวางแผงผิดคิดว่าจะกั้นแล้วแต่ว่าเอาไม่อยู่นะครับก็เลยกระจายไปหลายส่วนโดยเฉพาะ
ครับ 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 นี่เข้าใจว่าน่าจะเป็นบริเวณอ่าวพร้าวนะฮะนี่ครับอ่าวพร้าวก็คือ
ครับ ที่เกาะเสม็ดนะฮะ
ของเกาะเสม็ดนะฮะ
หนักเลยนะครับเพราะว่านี่ฮะแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับนะนี่ไปติดอยู่ที่นั่นคุณยุทธชัยสุนทร
ครับ อืม
รัตนเวชนายกสมาคมท่องเที่ยวไทยภายในประเทศนี่นะครับบอกว่าผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำมันรั่วที่เกาะเสม็ดทำให้ภาคธุรกิจการท่องเที่ยวโดยเฉพาะภาคตะวันออกเสียโอกาสทางธุรกิจไปค่อนข้างมากนะครับและปกติในช่วงไตรมาส 3จะได้อานิสงส์จากคนที่เดินทางไปฝั่งอันดามันไม่ได้นะเพราะว่าเป็นหน้ามรสุมก็จะมาฝั่งอ่าวไทยนี่แหละนะครับนะตอนนี้ก็พอมีเรื่องน้ำมันนี่ก็กระทบเยอะนะครับมีการเติบโตถึง 50% นะครับตอนนี้ที่ห่วงพิเศษก็คือเรื่องของสำนักข่าวต่างประเทศที่ทำให้เกิดความกังวลต่อผู้ประกอบการต้นทางในต่างประเทศนะจึงขอให้หน่วยงานรับผิดชอบนี้เร่งดำเนินการ สร้างความข้อเท็จจริงอย่างเป็นวิชาการอย่างเร่งด่วนนะเพื่อที่จะไปสร้างความมั่นใจกับคนที่จะมาท่องเที่ยวนะครับ
อันนี้ก็คือผลกระทบจากเรื่อง
นี่ฮะ
คราบน้ำมันนะครับซึ่งก็ไปจนถึงอ่าวพร้าวไปเรียบร้อยวันนี้เนี่ยทางสมาคมประมงพื้นบ้านนะครับฟังจากคุณสาธิตปิตุเตชะ
ครับ